โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจ โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ ดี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 
ครับรีวิวให้พี่เขาหน่อยนะครับ ก็นี่รีโมทนี่ กดยกเวลาเราเปิดท้ายแล้วเราเทข้างหลังเนาะ ก็กดรีโมทยกได้เลยนะครับ แค่นี้ง่ายๆไม่มีอะไรนี่ รีโมทกดยกจบ ไม่ต้องเข้าในรถนะครับ ยกข้างหลังแล้วยกได้ระดับพอสมควรแล้วก็เข้าในรถขึ้นมาขยับรถไปหน้าหน่อยประมาณนี้ครับ ในชุดก็นี่ครับ กระบอกดำ แล้วก็ดามดามกระบะ แล้วก็มีปั๊ม คือให้หมดเลยเอาไปพร้อมใส่ได้เลย ถ้ามาติดตั้งอยู่ที่ร้านนะครับ แล้วถังน้ำมันก็ใช้ถังน้ำมันเดิมไม่ต้องห่วงเรื่องสนิมนะครับเครื่องของมันเร็วถ้าโดนสนิมแล้วจะมีปัญหาในภายหลัง นะครับ ถังน้ำมันใช้ของเดิมได้เลย อันนี้ครับที่อู่เน้นของเดิมซะส่วนใหญ่ ไม่มีอะไรมากครับใช้งานได้เหมือนเดิมปกติทุกอย่าง
มีผัวขับรถนะนะ ต้องทำใจเลยหนึ่ง เขาไม่มีเวลาให้สองบ้านไม่ค่อยได้เข้าสามโทรไปไม่ค่อยว่างเขาไม่มีอะไรหรอกเขาคุยเรื่องรถเรื่องงานเขาแค่นั้นเราอยู่บ้านเราต้องทำใจเรา
Sorry ass D J. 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 Sorry ass D J.
มีกลองยาวก็ต้องมีวงมโหรี เหมือนกับเราที่หน้าตาดีก็ต้องมีอะไรที่มโหฬาร
เป็นวัยรุ่นไม่มีบ้านให้กลับ ถ้าทำความฝันไม่สำเร็จ อย่าคิดว่ากูพูดเล่น ถ้ามึงซื้อบ้านแล้วกูก็นับถือมึง มึงเก่งมาก นับถือคนที่มีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะกูก็ยังไม่มีเหมือนกัน บ้านกูคือทุกคืน
<laughs> เป็นไหนตะแกยางมาเบิ่งว่าติดบ่ซ้ำนี่ติดบ่ ว้ายซ้ำนี่บ่ติดพุ่น รถผมซัวมันจะอยู่เพียงตาไฟหน้ารถพุ่นนี่ <laughs> เป็นไง บ่ติดดอกเฮียบ่ติดซ้ำนี่ ซ้ำนี่ว่ารถติดดอกเฮียบ่อยู่เฮ็ดจังไดก็บ่อยู่ <laughs> บ่แม่นหยังนี่ นี่ครับข่อยน่ะมันบ่อยู่แล้ว
อ่าร้อยถึงร้อยที่สุดกับผมนะครับ คำว่ามิตรภาพนะครับนะเราไม่จำเป็นว่าต้องรู้จักกันมาก่อนนะครับ เราสร้างมันขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าเราดีกับเพื่อนเพื่อนก็ดีกับเรานะครับถ้าว่าเราดอกับเพื่อนเพื่อนก็ดอกับเรานะครับ คือ เราให้ไรเพื่อนไปนะครับเพื่อนก็จะให้ไอ้นั้นเราลบมานะครับนะเพราะฉะนั้นคือกบเพื่อนนะครับนะ คือ หัวดีได้แต่อย่าอย่าหัวดอนะครับนะเพราะว่า เพื่อนทุกคนคือมันตามทันเบี้ยท่านหนอไหมนะครับแต่มันขึ้นอยู่แต่ว่า ก็จะเล่งหรือไม่นะครับบางคนเขารู้ทันแต่เขาไม่เล่งนะครับแต่เขาไม่เล่งกัน ไม่ใช่ว่าเขากลัวนะครับ แต่คือเขายังย่ามีมีคุณเป็นเพื่อนในชีวิตอยู่นะครับนะว่าไว้กิจนะครับ สี่ห้าลำนะครับลำต่างนุ่นกับผมนะครับ ไปไปไปพักไม่ซิง วิ่งไปภาคใต้นะครับพักสดๆภาคใต้ป้ายเดียวนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ ด่วนพักด่วนพักนะครับมีเพื่อนๆตามว่าขนาดหล่อลังผมใช้ขนาดเท่าใดนะครับขนาดหล่อลังก็เป็นกรอบสิบห้านะครับกระถากว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับทางหนอนะครับ มันก็จะหล่น ช่วงเกมย่างนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆตามกันมาว่า กันชนหน้าปิดนี้ความร้อนขึ้นมานะครับผมบอกได้เลยนะครับสำหรับตะวันรถที่ยังไม่ได้แก้วาล์วน้ำที่นะครับ มีปัญหากับความร้อนแน่นอนนะครับความร้อนมาเดิมประมาณสี่ถึงห้านะครับนะ นั่นแหละ นะครับวันนี้ก็ใคร เจอก็โบมือตักวักมือเดียได้นะครับนะ พักไปซิงวิ่งไปภาคใต้นะครับ